สวัสดีครับ วันนี้มาพาชมฟาร์มนะครับ วันนี้มาพูดถึงเรื่อง ราคาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของฟาร์มผมนะครับ ก็ต้องบอกว่าแพะสาวนะครับ เริ่มต้นนะครับ 4,000 บาทนะครับ ก็มีถ้าเป็นพวกแม่ท้องนะครับ ก็มีตั้งแต่ 6,000 บาทขึ้นไปนะครับ แพะทุกตัวนะครับ ถูก ทำวัคซีนนะให้ครบทุกอย่างนะครับ ถ่ายพยาธินะครับ ยาบำรุงทุกตัวนะครับ ฉีดให้เรียบร้อยนะครับ มีทั้งแม่ท้องแม่สาวนะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มีหมดนะครับ ก็ การเลี้ยงส่วนใหญ่ก็จะเลี้ยงแบบกินกระถินนะครับ กินกระถินกินหญ้าสดนะครับไม่ค่อยได้ เสริมจะเสริมพวกผิวถั่วเหลือง เฉพาะตอนเย็นนะครับ ตอนเย็นเท่านั้นนะครับ กินง่ายครับแพะพวกนี้นะครับ เอาไปเลี้ยงต่อนี่สบายๆนะครับ นี่ก็จะมีทั้งแม่ท้องใกล้คลอดก็มีนะครับ ก็หลายตัวครับ แม่สาวรุ่นก็มีนะครับ แกะก็มีพอให้เลือกชมนะครับ ใครอยากได้แกะก็เลือกเข้ามาดูนะครับ แกะก็มีอยู่ประมาณ10กว่าตัว ใครสนใจเข้ามาดูได้นะครับผม ส่วนเรื่องการเลี้ยงแพะนะครับ ใคร ต้องการข้อมูลอย่างไรก็ทักทายเข้ามานะครับ สอบถามกันได้นะครับ นี่ตัวโปรดผมเลย แดงดี ท้องใกล้คลอดแล้วนะครับ อยากได้สัก10ตัวนะไซส์แบบนี้ นี่ก็ท้องใกล้คลอด นี่นะมีหลายราคานะครับ เข้ามาเลือกชมได้นะครับ นี่ก็แม่สาวท้อง สวยๆโครงสร้างดีๆนะครับ โครงสร้างดี นี่ก็แม่ลูกนะครับ ลูกกำลังน่ารักเลย นี่เด็กๆ พอมีให้เลือกชมนะครับ ใครสนใจก็เข้ามาดูได้นะครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ